มาซ้อนมาผีได้
สุขสบายดีพี่น้องป้องไปเบิดสุขคู่สุขคนบ่ฮอดไซดอกพี่น้องเอ้ย
ล้างเก่า
สบายดีกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
ล้างเก่า
สบายดี เอฟ ซีทุกท่านที่กลับมาเบิ่งมาส้มส่อง Sawphaeng เด้อ
อย่าไปละหลัง แกมาอีกสัก
เบิ้ง
กายมาเฮือนเอื้อยเพราะว่าแกงหน่อไม้ว่าซั่น
แกงเอามาอีกแล้ว
ตอนน่ะมากินสมพี่น้องบ้านนี้ผัดมาเจอแกงหน่อไม้เมื่อบ่ได้บ้านนี้
เดี๋ยวเราเพียนนะ
ลุมเขามาอีก
เออกินต่อได้แกทำไมนะ
อ่
เอาแม่ขาวลูก
ไปเฮือนดีมาแล้วมาแหวกินแกงหน่อ
า
เห็น
ไม้
ป้าขึ้นมา
ได้เห็นอยู่
ไปเฮือนดีเพิ่นก็ต้อนรับพี่น้องย่อผ้าขาวผ้าปลามาแต่ว่า
ไป มาอีนาง
ไอ้ไอ้นางมันไปกินนี่เหรอ
บ่มีไผกิน
โอ้ย
ซีนบ่อยากว่าซั่น
แกทำไมต่อเนาะ
พอเอิ้นมากินแกงหน่อไม้เพราะ
มาดิ อะไร
เป็นตา
ว่า
มาไม่เฮ้ย
ญาตินะลิเพชรใส่ได้นะฮูหลูไปมาเดือน
อืม
อย่าเลยเตื้อย
มันเป็นยังพี่น้องเบิ่งมาพริก
อื
คือไฟดินะ
มาพริก
เห็นไปไหนอะไร
ม เจลัง
บ่เผ็ดปานใดเลย
ดองหอมมาดินะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่แกงหน่อไม้นะ
แซ่บเปียกแซ่บด้วยใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
สะออนถ้วยแกงหน่อไม้เด้บ่แม่นถ้วยตักใส่กระซ้ำพี่น้อง
โรสะออนน่ะสิได้กินน้ำหมูอยู่บ่เนาะ
ได้กิน
มาให้กันมั้ง
ยืดว่าเขา ไม่ใช่ป้านะป้าจัง
ได้กินได้กิน
อย่าเลย
แม่เราอย่าเลย
เอาบ่ยาง่ายได้อเฮา
เอาปลาเมาสิกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มาพริกยังบ่ข่อย
ขอกินสักก่อน
เอ้ยเอ้ยมาเบิ่งดูหมักพริกนี่เอ้ย
ใส่ใส่
อืมอืม
อืมอย่าอย่าบอกนะว่าสิคัดโพดนะ
หัวเพชร หัวเพชรด้วยเนี่ย
เอาได้หลังเลยมีกระยะอะไรกับพอนะ
ของงามเลย
กระเพาะบ่ต้องห่วง
อ่า
เป็นหมูสมชาฟ้าแสบได้อะไรกันนี้
ของดี
โพ
อ้าว
เจ้าของเฮือนก็หัว
เจ้าของเฮือนเบิ่ง
นี่แต่เอิ้นหมูมากิน
บ่กินซะเบิ่งอย่าหลังกินแบบ
ได้ได้
กินมาเฮ้ย กินละกินได้ที่จับ
เฮ้ยอย่าไปย่างเฮากินเพชร
เอ้าคือยาไว้ใช่ไหม
นาง นางยังย่อคือเตรียมสิลุกอย่าคืน
นั่นนั่นนั่น
พาประทานนี่เนาะบัดกินบัดกินสุกมากกับใหม่น้ำหยา ลอยออกเข้าสาไปแล้ว
ขาสิไปน่ะกินสม ขากลับมาอีก
แฟนเพิร์ แฟนเพิร์ก็บ่ได้หายได้บาดในค้าเมื่อแล้ว
เพราะว่าแกงหน่อไม้เพราะว่า
ทางนี้แกงหน่อไม้เลอะลัด จะสิแม่จักจุดแหละเพื่อเมื่อแวหันแวนี่นะ
อืม
บ่ได้หอดง่าย
เหมือนขอโทษเลย
อืมอืมอืม
อ่ะ ขอกินซะก่อนพี่น้องขอกินก่อน
ยาย
เอา
ไอ้คือยาไว้แท้
มื้อนี้มาคันบ่
ช่วยยายนะเอา
อย่านี่นะ
เต็มที่นะผู้ขาบ่เมื่อ
มาตัวนี้ค่ะเกิดฮะ
ฮะ
เอาเต็มที่จังสิเมื่อ
ย่านี่นะตื่น
เต็มที่บ่
เต็มที่เมื่อแวหันแวนี่
เอาเต็มก็เต็มซะนะ
เพื่อนเอ้ยเนี่ยบ่ บ่มักนัวเนาะ
โอ้บ่นัวบ่เนี่ย
มาเดี๋ยวมาหาแก่
บ่กินกับเพื่อนเฮากินเป็นนัว
ปิวแล้วปิวแล้วสาม
อืม
แต่เพื่อนยายไล่เพื่อนเฮา
สามคนแล้วอิ่มง่างออกเบิดเลย
อืม
คันเฮือนอันตูนมันยาเนาะ
ๆงานกันหวาน
อืม
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้บ้านเฮาแซ่บๆเข้ากับเขาบ้านเฮา
มาเด้อมาเด้อ
ก็มาขาวแต่เฮ้ยขาวตัวเฮ้ย
ขาวๆงามๆขาวๆอ่อนๆพี่น้อง
ขาวไม่ เองนะขาวเองจักสีขาวจักสีดำ
อือ
อืม
เฮ้ยกินจังเม็ดขาวใหม่
บ้างเลยกว่า
ไม่ใช่
ไป
อือ
ขาวเก่า
กินเนี่ยอืม
ขาวเก่า
แต่แม่นขาวยังไงเนาะ
เมื่อกี้เริ่มหายเอ็มจะบอก
แม่ใกล้เขาไปแล้ว
เอาอย่างนั้นเบิดแล้วขายประจำ
วิถีชีวิตบ้านนอกของนาเฮาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอิ้นกันกินข้าวกินน้ำ
ย่านอยู่หลัง กินบ่เบิดตะเขือขาย เยอะ
บ่ได้ซื้อพวกกีบดอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอา แกอะไร
ไปมาหาสู่กันไปมาหาแหวกันเนาะ
พี่น้อง
แม่นเป็นญาติพี่น้องกัน
เป็นน้องเช้านี่
น้องสาว น้องสาวเจ้าก็เอื้อยข่อยนี่แหละเออ
ลูกไอ้ลูกน้องเนาะ
แม่นลูกเอื้อยลูกน้อง
เอ้ยลูกน้อง พ่อพุ่นนี่ เป็นน้องชายแม่เฮา
โอ้นะ
เฮาเป็นผู้ใหญ่ก็หมู่
มีเป็นใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ยเฮาเป็นผู้ใหญ่ก็
เป็นใหญ่แล้วหรอก
ไปไปไปเจอแม่ใหญ่พี่มันลงเฮาบัน
เป็นเป็นใหญ่
ไล่ซะไล่อ้อมนะ บ่จักดิ ไล่น้องเตี้ย ละบ่าวกับบ่าวสวนอ้อเพราะว่า โลบ่เถื่อบ่แห้ง
เริ่มบ่เริ่มคนใหญ่เนาะ
อืมคอยพอบ่ได้ลืมเจ้าได้ว่ะ
เออ
ถ้าอยู่ได้ตะกี้ครับ
เอาก็อยู่ในบ้านนี่แล้ว
โอ้ยสิสิกิน
เนี่ยบวกบวกให้บวก
เราไปอยู่บ้านบากเลยเอ้ย
ก็เด้อพี่น้องเด้อจึงน่าสิบ่ทันน่าสิบ่ทันสิเบิดปะก่อน
เราไปอยู่บ้านบาก
สำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่มาแต่สีสว่างแล้วเนาะ แหวกินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนเอื้อยแล้วกะ มาหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านหอดซอง ก็มาต่อด้วย แม่กิ่งเพิ่นมาซื้อผัก
ไปหาแนวใส่ก่อน
เอา สิขายผักพี่น้องมาทงกับท่านว่างเลย อ่ะ
บ่ทันว่างเลยมาเลยนี่
ด่วนด่วน ผู้มาซื้อผักกับแม่กิ่งเนาะ
เออ ถึงงาน งานลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลุงเพิ่นเสียชีวิตลุงของแม่กิ่งอ้ายของ
ลุงของ
พี่น้อง
อ้ายของพ่อกา
อ้ายของพ่อเนาะ
โดยอ้ายของพ่อกา
อ้ายของพ่อกิ่ง
อ้ายของพ่อกิ่งเพิ่นเสียชีวิตแล้ว เฮ็ดได้แล้ว
มาซอยเวียกซอยงานเลยเนาะ
เออซอยเวียกซอยงาน ซอยเวียกซอยงานเพิ่นนี่แหละ
ซื้อผักยังแหน่มานี่
เพิ่นเสียชีวิต สื่อคำหลา
แล้วปลูกผักนี้ด้วยกัน
เอารวมรถบ่
เอารวมบ่
เอารวมหอมน้ำบ่พักน้ำบ่
เอาผักบ้งน้ำอากินกับตำมะคุงเอาผักบ้งกับตำมะคุง
เอาข้าวสามสิบพัน
แม่น
มาแรกเนาะ
น่ะก็ให้เจ้าว่าก็จะสิเก็บถือ
อืม
อ่ะ
อืมอะไรค่ะ
อาผักบ้ง
อย่างละชิปมั้ง แต่
เราให้เอาผักสลัดเราอ่ะ
เนาะมันบ่จัก บ่เขาเฮ็ดเป็นมัดแต่ใครลงจักเรื่องอันนี้ไปชวนบ่จักเนี่ยสิว่าอัน
แล้วเก็บแล้ว
อ่ะเอาเอาจากร้อยหนึ่งหะนะ
เอาร้อยหนึ่งเนาะร้อยหนึ่ง
อ่าลอยหนึ่งแล้ว
เราให้เงินหาสิบพัน
นานเห็นบ่ เอาเก็บเบิ่งสามสิบพันเอาผักบ้งจัก
บาท
เอาผักบ้งจักเศร้าพัน
มันบ่เกิดบ่ไป
เนาะพวกบ่งเช้า
ผักบ้งเศร้าพันแล้วบาบานนี่พะ
ผักผักสลัด
บ่เงินละหาสิบพันละหายชื่อ
โอ้ ผักบงเช้าพันสลัดจักสิบพันแล้วก็ผักหอมอันนี้
เออ
บ่ไม่กิ่ง
ผักหอมเพิ่นเขาว่ามีอยู่
โอ้หอมมีอยู่
บ่เอาบ่หอม
เขาว่ามีอยู่
พอบ่หอมนะ
อ่ะเจ้าเอาจังซี่ เอาตั้งสายใส่น้ำไปใส่ต้ม
ตั้ง ใส่ใส่ต้มเนาะ
เออเออเออ
ใส่ต้มใส่หยังเนาะเอ้ยเนาะ
เอาผักบงเช้าสลัดสิบ
ผักบัวผักเบียร์หมดแล้ว
เออ
ไม่ใส่หอมใส่ละ
น่านผักบัวอีกสิบเป็นสี่สิบ
สี่สิบพันได้เนาะ
แล้วแต่
เอาสี่สิบมันบ่พอมาเอาใหม่เพราะว่ามันอยู่ในสวน
สี่สิบมันบ่พอจังมาเอาใหม่อืมมันอยู่ในสวนบ่ง่าย
มีรอบชื่อเพิ่มของลูกของร้านเลี้ยงมาตึงมีปลูกกับไผ่ปลูกบัวลาย
ป้า ป้ามาออกแฟนให้อีกได้ แมน
ชื่อเพิ่มน้ำเมียนบ่พอ
แมน แมน
ว่าหอมครับบ่พอจังมาเอาใหม่หอมกับมี
ลกหรือได้บ่ได้ชอ
ลกโลแล้วบ่ชอแล้ว
ลกโลด
ลกแล้วก็สิปลูกใหม่อีก เป็นลุงของแม่กิ่งคนที่เสียชีวิตนะอ้ายของอัน ผัวเพิ่น
ทิว ไปบอกเอื้อยอัน
ผู้ขายก็มาแต่สีสว่างเนาะพวมหอนๆพี่น้องเอ้ยบ่ท่านขึ้นฮอดเฮือน
ไปไปเอากระสอบไป เออว่าไปแหละ
บ่ท่านเข้าฮอดเฮือนมาเพราะว่า
เอื้อยอันนั่นเอื้อยเนตรเอากระสอบมาเด้อลูก
เสียชีวิตแล้วติ
มาเพราะว่าชื่อพักแน่ว่าซั่น
กระสอบไปให้แม่ไล่แน่แล้วสีใส่พักสีเด้อลูกเด้อ
ภาพนี่สิให้เบิ่งรวมๆยาวๆพี่น้องแล้วก็มีอีก มีอันไหนอีกเนาะให้เบิ่งรวมๆกันมันจังบ่ซีเรียส เดี๋ยวสิเก็บภาพให้เบิ่งสิไป สิไปเบิ่งอัน ร้านจันขิดเนาะว่าร้านจันขิดเพิ่น
อืม
คลอดลูกแล้วล่ะร้านร้านไผ่เนาะจักสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะคลิปนี้เบิ่งยาวๆแน่ เบิ่งอันละน้อยละน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งรวมๆกันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
จะบ่เบื่อเนาะ
ชีวิตประจำวันมื้อนี้กระโพดกระโพยังวะ
อืม
จนบ่ได้อยู่ได้เศร้า
จนไปนั่งเฮือน
แม่นสบายดีเบิ่งดูลูกล่ะ
สบายดี สบายดีป่าลุง
เอากระสอบไปลูกมาให้แม่
เอากระสอบมาให้แม่ลูกขายผัก อ่ะป้าเมากะสิออกไป ได้ยินว่าอยู่เที่ยงหน้าเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งไปลุ่นไปชม ว่าเพิ่นสีได้ล้านผู้หญิงหรือผู้ชายหรือจังใด สำบายดีอีกหอบเนาะพี่น้องเนาะ มาหอดมาถึงหน้าเลยเนาะพี่น้อง อยู่กำก็มาอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าโอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยกำลังตื่นนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่แต่ผู้ แต่ตีไอแต่สิบเอ็ดโมงผู้
ไปจากโมง
เมื่อคืนนี่ไปแต่ ทุ่มหนึ่ง
ไปแต่ทุ่มหนึ่ง
โดย
บ่ได้ฮู้ได้พี่น้องบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นพาหลานไผ่ไปคลอดลูก
ทุ่มหนึ่งหรือไงวะ เออตอนตอนตอนจิบท้องน่ะทุ่มหนึ่ง บ้านในแลนด์มานุ่มมาเน่าไปบ้านที่สว่างแน่โดนเติบ ไปโดนเติบ ประมาณ สิบโมง
เอาดีๆเอาดีๆคือทรงโลงเสียงเลง
เออประมาณสิบโมง ประมาณสิบโมงเขาเจ้าให้ไปผู้ ให้ไปไอ้ปักซอง ก็เลยกลับมา กลับมาเฮือน จะได้ไปปักสอง แล้วก็ขออนุญาตล้างอะไรก่อนพอไหมเนาะ
ล้างหน้าล้างตาบ่
ล้างหน้าบ่ได้ล้าง
อ่ะ ป้าเมากสิพามาเบิ่งมาชมอยู่กำแบบโบราณพี่น้อง หมอน้ำกินบ่ตัวนี้
แม่นบ่น้ำกิน
เฮ้ยบ่ได้ใส่หวานบ่
บ่
เฮาอยากกินได้น้ำต้ม
กิโลมันใช่หวาน
ผู้คลอดลูกกับไผนอสำบายด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ี ได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยิง
ได้ผู้หญิงพี่น้องได้ผู้หญิง เบิ่งลูกเบิ่งป้าหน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 ้า หน้าคนน้อยฮะนะ <laughs> เจ้าถ่ายรูปมาให้เบิ่งฮะนะป้าหนาก่อยวะ ตาสะอ่อน น้ำหนักจักโล
ตอนนี้ ตอนอันนี้
คนน้อยนะ
สองโลเก้า
สองโลเก้าขีด ป้าหนาเกี้ยงคือหนาเกี้ยงแท้เด็กน้อยคู่มือนี่ฮะ ได้ออกมาเกี้ยงไปลอยอยู่ เด็กน้อยข้าวตะกี้คือมีแต่ไข่
สวยเดียวแล้วลูก
อืมเป็นเพิ่นอยากนุ่มเลยได้อนะ
สวย
โดย
ทั้งหลาย
นมก็ยังบ่มาเอานมอันนี้ให้เพิ่นกิน
อืม โอ้นมยังบ่มา
เพิ่นยังบ่อยากดูดเพิ่นยังดูดบ่อยากเป็นดอก
อืม
เอาลูกอะ
นั่นนะอ้าปาก
มาดูนะ
ส่งรูปเด็กน้อยมาให้เบิ่งหือ นารินคลอดลูกแล้วนี่ว่ะโอ้หนา เอาไปให้หลังเบิ่งป้าโทษหลังว่ะ คือมาโพดแท่หนามันหนะเพิ่นว่า หนาบักใหญ่
เห็นบ่ปานนะแคน
มีปานบ่เฮ้ย
ตาลมี
เห็นบ่นะ
โอ้ มีเครื่องไม้อีก ตั้งชื่อให้แล้วบ่
ตั้งแล้วเพิ่นตั้งให้จานตั้งให้แล้ว
จานจิตตั้งหายแล้ว
ซื้อหยังซื้อหยังร้านน่ะ
นูนาคีจ้า
ฮะ
นูนาคีจ้า มันมันมีที่มาที่ไปเด้
หน้าขี้
โดย
หน้าขี้น่ะผู้หญิงติ หน้าข้าเด้จ้ะ
นะครับซ้าย
เออแนวน่ะบ่พี่สื่อไปตาน่ะเถอะ
อ่าเจ้าว่าบอกมัน มันคันไปคิดตัวหนึ่งนะห้ามคิดตัวสื่อ เพราะว่า มันหักอันนี้มันมีที่มาที่ไปนี่
อืม
เอ้ยกูสิเสร็จกีตาร์ก่อน
สาวๆกินตำมะคุง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมเป็นตาแซ่บไปเลย
เออ
น้ำลายแตก
เพิ่นเด้อ
น้ำลายแตกจุกๆ เมื่อนี่ เมื่อนี่ถ้าผู้ใดเขามาเบิ่งมาส้มส่อง สาว แพงก็สิสิว่าป้าเมาไปจังเนาะเพราะว่ากินมายาวๆเลยเห็นอยู่ใส่กินหัน
กินอย่างเดียวบ่
อยู่สีสว่างก็ไปเฮือนดีก็แหวกินนั่นสม ขามาก็แหวกินแกงหน่อไม้ สะมาแถวทางนะปุ้ยยังว่า
ปาด มังกร เขา
เอาเขากินจบเจือที่เจ้า
บ่ คำหนึ่งมา
คอยคิดว่าเจ้าไปงานดองละสนดอกคิดว่าคอยสิไปผู้เดียวแหละ
โอ้ย อ้าว
อืมนั่นเมื่อยุบไปแตะลานมาฮะ
อืม
บ้าน
เป็นหยัง
ปาน
ถามเพิ่นตี้เรื่อง ว่าชื่อนาคีเพิ่นให้ว่านั่น
ปานละเป็นหยัง
อืม
ปานละเป็นหยัง
คนไทยมีปานบุคคลอยู่จัก
นี่
อืมทางปัญหามันจะอยู่ที่จุดใด
อืม
พวกเขาอากาศเมียบ่เห็นได้ปานภูเขานะ
ปานไล่ลายนะ
อืม ไว้เลยภูเขาไม่อยู่นี้ มักใหญ่
แล้ว
ซ้ำๆเนี่ย
น้องน้องน้องบอสน่ะก็ปานไล่ลาย
กินเลย กินบักฮุงตำบักฮุง ปากปมหด
ข่มลงเวลาอาบน้ำ
เลยเอ้ย พี่น้อยเอ้ย พี่น้อย พี่น้อย พี่น้อย
นอนมือไก่นะพระอากี
พี่น้อยเอ้ย กาวี
กากาวีค่ะ
นาคี
หน้าอันยัง คาวี คาวีนาคีนูนา
นี่แต่เพิ่นตั้งชื่อให้
บอกพวกทำอะไรต่างซื้อให้
ไผ
อัน
อืม
เขายังขีดใส่ตัวงูน่ะเด้อ
อืม
ตัวงูมันมาน่ะเด้
โอ้
อืมก่อนเฮาสิซื้อให้มันเป็นสิริมงคลน่ะ
โอ้งูน่ะเห็นงูเมื่อนั่นน่ะ
อืม โดย อืม มันมามันมาขึ้นรถมันบัด
โอ้
อืม ขึ้นรถบ้านมือที่ชอบมันมันออกเนาะ
งูสามโตว
งูสามตัว
ไก่ก็ก็มาก็คือหลุดไม่หลายหลาย
เฮาก็เลยซื้อให้นางนาคีซะ
อืม อืม
อืมก็เฮาก็สิบ่ซื้อดอก
<laughs>
อ่า พอมีงู ไล่ไล่กันมาสามตัวก็สิไหวก็บ่ไหวเนาะ บัดแล้วก็สิเลขก็บ่ออก
คันเลขกับโบแมนซุมเฮาซื้อก็บอกเนาะแม่น
อืมเลขก็บ่แม่นบ่ ผัดแล่นไปขึ้นยังรถมอเตอร์
เนาะฉันต้องเป็นเลขเนาะ
ไปเออเออ
บัดบ่เป็น
มันบอกมันบ่ว่าเป็น
ซื้อนางนาคีบ่ตะกี้
บ่เป็นบาดนี้เอาอีเมลซื้อเรียกนาคบาดนี้ หมู่บ้านนี่
ออกอยู่บ่
ห้อยหกหก
ออกอยู่
เหลือบ่
ออกติ ป้าแม่น้องลิงคือพันขิวแท้ ทั้งนกยุงทั้งเลขหน้ากวาน
เออ
สาว แพงว่าสิซื้อเลยลืมเลขเลขนกยูง
ถือบ้าง
ลืมซื้อออกอีหลีบัดนี้แม่น้องลิงเหล่าเฮาบัดเงานอนอยู่
เพราะว่าพัดอีเมพัดตีปัญหาแบบนั้นแบบหนึ่งอีกบาทนี่
บ่ได้ซื้อ
พอมือที่สองมันมาอีกนี่
มาอีกบ่
อืมมันมาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งอีเมแล้วมันจะเป็นหนาคบ่อยากบ่แม่นงูบ่มันจะมาเพียงแบบสองสามตัวว่าซั่น เป็นเจ้าเจ้าหกหกหกบ่อะไรอย่างเงี้ย
ออกหกหกบ่
โดย
คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่อง สาว แพงเนี่ยเด้อ แล้วก็ขออวยใจให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่เขามาเบิ่งมาส้มจงมีสุขภาพแข็งแรง พอกันคลิปนะสำบายดีสำบายดี
อืม
รู้สึกว่าสิกลัวพ่อเขาอีกได้นี่นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง